สติกเกอร์ของเราก็จะไม่โค้งงอนะคะ นี่ค่ะสติกเกอร์แบบ printable vinyl ของ Cricut ค่ะ และนี่ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการ print then cut เครื่องตัดใดๆนะคะ โดยเฉพาะน้อง joyxtra ของเราค่ะ เราจะต้องทำการ calibration ก่อนนั่นเอง ไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ กด setting ค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่า machine ค่ะ เลือก machine calibration นะคะ เลือก device ค่ะ ตอนนี้ให้เราเลือกเป็น joyxtra ค่ะ จากนั้นกด start นะคะ Print then cut ค่ะ เลือก printer ของเราค่ะ เราทำการลอง Print then cut calibration ดูค่ะ เมื่อเรา print guideline sheet นะคะ ออกมาจากปรินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโหลดเข้าไปในน้อง joyxtra ค่ะ กดทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลยค่ะ น้อง joyxtra นะคะ จะเริ่ม calibration จากการตัดสี่เหลี่ยมตรงกลางก่อนค่ะ เพื่อให้เราดูว่าเส้นที่น้องตัดเนี่ยมันอยู่ตรงกลางไหม แล้วเราค่อยกดเลือกนะคะ ในการปรับจากตัวเลขแถบตัวเลขด้านบน แล้วก็แถบตัวอักษรด้านขวาอีกทีหนึ่งค่ะ เริ่มตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราดึงออกมาดูเนอะ อย่าเพิ่งกดโหลดออกมานะคะ ทุกคนในขั้นตอนนี้ให้เราลองแงะดูก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็อาจจะมีการที่เราต้องปรับให้น้องขึ้นข้างบนและชิดมาด้านซ้ายอีกนิดนึงนะคะอันนี้คือตัวอย่างในการตัดครั้งแรกว่าน้องเป็นอย่างไร จากนั้นกดทำตามขั้นตอนที่หน้าจอไปต่อเลยค่ะ น้อง joyxtra นะคะ จะทำการตัด test ที่แถบด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาตัด test ที่แถบตัวอักษรด้านขวาค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหมายเลขกันนะคะ จากบนแผ่นนี้อย่าเพิ่งโหลดออกมาเนอะ ของเราจะเป็นหมายเลข 10 แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยจะเป็นตัวอักษร L นะคะ ของทุกเครื่องจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่ตามเกรสในนี้นะ ต้องมาเช็คที่ลายเครื่องตัดของตัวเองก่อนนะคะ กด continue ค่ะ แล้วน้องจะตัดสี่เหลี่ยมชิ้นใหญ่ให้เราดูอีกทีหนึ่งค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นเราก็ใช้ Weeder นะคะ แงะออกมาดูค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ตรงนะคะ หรือว่ายังไม่พอใจก็ทำการ calibration ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สำหรับใครที่พอใจในเรื่องของการ calibration เรียบร้อยแล้ว เรา next ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราสร้างสี่เหลี่ยมธรรมดาขึ้นมาก่อนนะคะ ไปที่เครื่องมือ Shape ในหน้า Canvas ค่ะ สร้างสี่เหลี่ยมธรรมดาขึ้นมา 1 อันนะคะ ในขนาดอันนี้ก็คือสี่เหลี่ยมที่เป็นขอบเขตเราจะสามารถจัดวางอาร์ตไว้ข้างในได้นะคะทีนี้เราจะพิมพ์ลายอะไรกันบ้าง เราก็ไปเลือกใน images ได้เลยค่ะ อย่างในธีมนี้นะคะ Pixel ละกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแปะ gadget ต่างๆเนอะ ค้นหาคำที่เราต้องการได้เลยค่ะ กด enter นะคะ เราจะไปเลือกใน Advanced Search เมื่อเราเห็นรูปไหนที่เราชอบนะคะ กดบวกนะคะที่มุมบนขวามือเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรากดปิดค่ะ แล้วก็เข้าไปดูข้างในนะคะ ก็จะมีภาพนะคะที่เราเลือกขึ้นมาเต็มเลยค่ะทุกคน เพื่อเป็นการง่ายต่อการจัดสเกลนะคะ พี่เกดจะคลิก crop ทั้งหมดนะคะ align มันก่อนค่ะ มา align ที่ center เนอะสักประมาณชิ้นละประมาณ3เซนติเมตรละกัน ความกว้างสักไม่เกิน3บางอันก็ 2 กด enter นะคะ น้องก็จะมาเล็กๆประมาณนี้ แล้วเราก็มาจัดวางค่ะทุกคน ถ้าสติกเกอร์เราเล็กเกินไปนะคะ เราก็กดขยายตรงนี้เลยค่ะ กด R นะคะ ทีนี้เราก็เรียงเลยค่ะว่าเราอยากจะให้สติกเกอร์ของเรานะคะ เล็กใหญ่อยู่ตรงไหนบ้างค่ะ เมื่อเราลองเรียงดูแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ ให้เรามากด create sticker ค่ะ แล้วก็เลือก Cricut ค่ะ จะเป็นแบบมีขอบก็ได้หรือไม่มีขอบก็ได้นะคะ แต่เลือกให้มันมีขอบขึ้นมานิดนึงค่ะ ทีละรูปเลยค่ะ กด apply ไปเรื่อยๆ เมื่อเสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะได้สักเต็มเต็มหน้า A4 เนอะเราก็ copy นะคะอีกมาออกมาอีกชุดหนึ่งก็ได้นะ ง่ายๆค่ะ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดเซฟงานค่ะ เมื่อเราเช็คหน้านะคะของการตัดสติกเกอร์แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก่อนไปปริ้นนะคะ ปิดตัวกรอบข้างหลังออกก่อนเนอะ crop รูปทั้งหมดนะคะ จากนั้นกด Attach เพื่อยึดมันไว้ จากนั้นกด Make ค่ะ เช็คกระดาษนะคะว่าเป็น A4 เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Print then Cut ธรรมดาค่ะ เราไม่ต้องกด Mirror ค่ะ จากนั้น Send to Printer ค่ะ ให้กด Add Bleed นะคะ ที่ติ๊กสีเขียวออกนะคะ แล้วกดตรง Use System Dialog แทนนะคะ เลือกเครื่องปริ้นของเราค่ะ กด Print ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับในขั้นตอนของการเลือก Base Material นะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าเราจะใช้อะไรนะคะ ก็มาดูที่ซองของเราเลยนะคะ ซองของเราเขียนว่า Printable Vinyl เนอะเพราะฉะนั้นในการตั้งค่าเราก็ไป Browse All แล้วพิมพ์คำว่า Printable ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือก Printable Vinyl ค่ะ ในเรื่องของการเลือก Printable Vinyl นะคะ มันจะมีหลายอันหลายคนไม่แน่ใจเนอะว่าจะเลือกแบบไหนดีนะคะ อันนี้นะคะที่พี่เกดใช้จะเป็นแบบ Green Liner นะคะ ติ๊กแล้วก็กด Done ค่ะ ติดลงไปบนแผ่นรองตัดสีฟ้าของ joyxtra ค่ะ โหลดเข้าเครื่องได้เลย โอเค เวลาแกะนะคะ ให้เราคว่ำหน้าสติกเกอร์ได้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงแผ่นลายตัดออกนะคะ วางทับสติกเกอร์หรือกดไว้กับบนโต๊ะก็ได้ค่ะ มันจะเป็นการที่ลอกง่ายกว่านะคะ เป็นเทคนิคพิเศษ แล้วก็ดึงปุ๊บ เรียบร้อย สติกเกอร์ของเราก็จะไม่โค้งงอนะคะ เดี๋ยวลองเอา weeder ค่ะ แกะดู นี่ค่ะ สติกเกอร์แบบ Printable Vinyl ของ Cricut ค่ะ ห่อนี้เลย นี่ ปั๊บ และนี่ค่ะ เราจะเอาไปติดหลังเคสมือถือก็ได้ค่ะ น้องเรียบบางเบามากเลยค่ะ เปลี่ยนลายบนเคสได้ทุกวันเลยค่ะ